เก้าข้อดีที่ควรมีต่อกัน เมื่ออายุมากขึ้น ยิ่งต้องดีๆต่อกัน ข้อที่หนึ่ง บอกกันดีๆ อยู่ด้วยกัน อย่าหงุดหงิดง่าย ตามอายุ จะบอกอะไรกันก็ค่อยๆบอกกันดีๆ อย่าเป็นคนเหวี่ยงง่าย สติแตกง่าย ข้อสอง เตือนกันดีๆ ความผิดพลาดมักเกิดขึ้นง่าย เมื่ออายุมากขึ้น ถ้าจะเตือนกัน ก็เตือนกันดีๆ พยายามอย่าเตือนปนดุ หรือเตือนปนตำหนิติเตียน หรือเอาไปโยงกับความผิดพลาดครั้งที่ผ่านมา ข้อที่สาม คุยกันดีๆ อยู่กันมาอายุปูนนี้ อย่าขัดคอกัน หรือคุยกันไปทะเลาะกันไป คุยกันให้มีความสุข เพราะเราเหลือคนที่คุยด้วยอีกไม่กี่คน ข้อที่สี่ ดูแลกันดีๆ ลูกหลานเขามีภารกิจของเขา ไม่ค่อยมีเวลาจะมาดูแลเอาใจใส่เราได้ดีมากเท่าไหร่ เหมือนเราดูแลกันเอง เพราะมีแต่เราเท่านั้นที่อยู่ด้วยกัน ใกล้ชิดกันตลอด เราจึงต้องดูแลกันดีๆ ตั้งแต่ตอนตื่นนอนจนเข้านอนในยามค่ำคืน ข้อที่ห้า ทำให้กันดีๆ พออายุมากขึ้น ก็ต้องมีสติมากขึ้น ทำอะไรก็ต้องทำช้าๆ ค่อยๆทำ ทั้งทำให้ตนเอง และทำให้คนที่เรารัก ไหนๆก็ต้องทำให้กันแล้ว ก็ควรตั้งใจทำกันให้ดีๆ ในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องกิน เรื่องที่อยู่ เรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ รวมไปถึงเมื่อมีการเจ็บป่วย ข้อที่หก ใช้สอยให้ดีๆ อายุเรามากขึ้น รายได้ก็น้อยลง เพราะเลยเวลาทำมาหาเงิน จึงต้องช่วยกันดูแลการใช้สอยเงินให้ดีๆ ใช้ให้เหมาะ ให้ควรแก่การใช้จ่าย เพื่อจะได้มีเงินใช้จ่ายไปนานๆ ข้อที่เจ็ด ทำอารมณ์ให้ดีๆ อารมณ์ดีมีความสุข เป็นสิ่งที่เราพึงปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอ เมื่ออายุมากขึ้น เพราะอารมณ์ดีช่วยทำให้เราอายุยืน และทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย ข้อที่แปด ใช้ชีวิตให้ดีๆ ใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับวัย เพราะเราเลยวัยโลดโผนผจญภัยไปแล้ว ที่เคยปีน เคยยก เคยแบก ถึงเวลานี้ต้องเลิกทำแล้ว และห้ามดื้อเด็ดขาด เวลาลูกหลานบอก หรือคนที่รักเตือนว่าอย่าทำ ข้อที่เก้า อยู่ด้วยกันดีๆ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ไปด้วยกันนานแค่ไหน ใครจะไปก่อนใคร เพราะฉะนั้น เมื่อยังมีเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน ก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ดูแลเอาใจใส่กันดีๆ พูดจากันดีๆ และเก็บเกี่ยวความสุขที่มีให้แก่กันไว้จนวินาทีสุดท้าย จะได้อยู่ด้วยกัน นับแต่วินาทีนี้ เราจะปฏิบัติกับเขา แต่สิ่งดีๆ ในเวลาที่มีให้กัน